อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะ ถ้าคุณอยากมีรายได้เสริม ท้ายคลิปมีวิธีง่ายๆ เพียงคุณช่วยแชร์ ก็มีโอกาสได้รับรายได้เมื่อปิดการขายได้สำเร็จสูงถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่านายหน้า หรือ สามพัน บาทต่อบ้านราคา หนึ่งล้านบาท ดูวิธีการแชร์ได้ที่ท้ายคลิปเลยค่ะ บ้านเดี่ยว สอง ชั้นบนเนื้อที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดสี่ ตารางวา ราคา สี่จุดเก้า ล้าน พร้อมรีโนเวทให้หลังซื้อในโครงการหรรษาสุข ตำบลเบิกไพร อำเภอบ้านโป่ง ราชบุรี เป็นบ้านเดี่ยวในโครงการที่มีพื้นที่เยอะที่สุด ด้วยพื้นที่กว้าง ยี่สิบคูณสี่สิบ เมตร และมีเนื้อที่ถึง หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดสี่ ตารางวา สามารถดูผังบ้านที่มุมซ้ายของคลิปได้นะคะ เข้ามาในรั้วบ้านก็จะเจอลานจอดรถ แล้วก็พื้นที่บริเวณนี้แบบกว้างๆเลยค่ะ สามารถจอดรถได้เยอะมากๆ หรือจะปรับใช้เป็นพื้นที่สำหรับพักผ่อนก็ได้ค่ะ พามาดูพื้นที่รอบบ้านกันก่อนนะคะ ถัดจากลานจอดรถก็จะเป็นทางเดินหลังบ้านแบบนี้ เชื่อมต่อมายังบริเวณข้างบ้าน และหน้าบ้านค่ะ ซึ่งหน้าบ้านตรงนี้นะคะ ก็สามารถจะเข้าถึงห้องทำงานตรงนี้ได้ และห้องทำงานตรงนี้นะคะ ก็จะมีอีกทางเข้าหนึ่งนะคะ ที่เชื่อมกับทางเดินจากลานจอดรถโดยตรงค่ะ เข้ามาที่โถงรับแขกนะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางแบบนี้เลย สามารถแบ่งพื้นที่เป็นโซนรับแขก ห้องนั่งเล่น หรือโซนสำหรับรับประทานอาหารก็ได้ค่ะ บริเวณชั้นหนึ่งนี้ก็จะมีห้องครัวค่ะ ที่อยู่ถัดจากโถง ห้องนอนชั้นหนึ่งที่อยู่ข้างบันได และห้องน้ำของชั้นหนึ่งที่อยู่ถัดจากห้องนอนค่ะ ขึ้นมาต่อกันที่ชั้นสองนะคะ จะมีทั้งหมด สี่ ห้องนอน หนึ่ง ห้องพระ แล้วก็ หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ เริ่มต้นกันที่ห้องนอนแรกนะคะ จะอยู่ทางขวามือของบันไดแบบนี้ ถัดมาจะเป็นห้องนอนที่สองค่ะ ห้องน้ำก็จะอยู่ถัดจากห้องนอนที่สอง ห้องนอนที่สาม ที่ปัจจุบันใช้เป็นห้องแต่งตัว แล้วก็ห้องพระจะอยู่ระหว่างห้องนอนที่สาม และห้องนอนที่สี่ค่ะ และห้องนอนที่สี่ บ้านเดี่ยว สอง ชั้นบนเนื้อที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดสี่ ตารางวา ราคา สี่จุดเก้า ล้าน พร้อมรีโนเวทให้หลังซื้อในโครงการหรรษาสุข สนใจนัดเข้าชม หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ หากใครต้องการรับส่วนแบ่งค่านายหน้า สามารถทำตามขั้นตอนง่ายๆได้เลยค่ะ เพียงเข้าไปที่โพสต์ของบ้านหลังนี้ กดแชร์ไปยังช่องทางต่างๆ หากมีการปิดการขายจากลิงก์ของคุณ คุณจะได้รับส่วนแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่านายหน้า หรือ สามพัน บาทต่อบ้านราคา หนึ่งล้านบาท อย่าลืมสมัครสมาชิกก่อนแชร์ เพื่อให้ระบบสามารถติดตามและคำนวณค่าตอบแทนได้อย่างถูกต้องนะคะ